การทำอาหารนะครับ มันไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ถ้าเรามี จิตใจที่มุ่งมั่นในการทำมันนะฮะก็ทำให้มันออกมาดีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอน นะฮะว่าวิธีการทำอาหารเหนือที่แท้จริงเป็นอย่างไร
การทำร้านอาหารออนไลน์ในปัจจุบันนี้ผมรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ มันไม่มีอะไรยากกว่าความสามารถของเรา
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเคล็ดลับดีๆนะครับในการที่เราจะเอาร้านอาหารออนไลน์ของเราเนี่ยเข้าไปร่วมในโครงการคนละครึ่งนะครับของ ไลน์แมน วงในนะครับ
ว้า
ในแอปพลิเคชันนะครับเพื่อจะสร้างนะครับเพิ่มแรงดึงดูดนะครับให้กับลูกค้านะครับ
ว
เข้ามาทานอาหารเรามากขึ้นนะครับ การที่เราเอาร้านของเรานะครับไปร่วมโครงการคนละครึ่งมสามสามหรือว่าเรารักกันเนี่ยช่วยนะครับอย่างหนึ่งในการที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ย เห็นมองเห็นเราง่ายขึ้นนะครับ เหมือนเรามีโปรโมชั่นนะครับ อันนี้ช่วยได้ครับ เพราะว่าผมลองทำแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ผมทำปุ๊บ เฮ้ย ตอนแรกยังไม่มีลูกค้า แต่พอทำ มีออเดอร์เข้ามาแบบ เห็น คือเยอะเห็นได้ชัดนะครับ แต่ว่าวิธีการในการรับออเดอร์หรือว่าในการจ่ายเงินเนี่ยอาจจะ มีระบบนิดนึงนะครับ ที่อาจจะยุ่งยากหน่อย แต่ถ้าสมมุติว่าเราพยายามนิดนึงก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับยังไงวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีนะครับง่ายๆว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ เพื่อจะเอาร้านเราเนี่ยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมสามสามหรือว่าเรารักกันนะครับ ยังไงไปชมไปชมกันเลยครับ
โอเคครับ อย่างนั้นเราก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับผม ก็ขั้นตอนแรกนะครับง่ายๆเข้ามาที่ ที่ ใน Safari นะครับ หรือว่าเบราว์เซอร์นะครับ เราก็เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วเราก็ลองพิมพ์นะครับคำว่า สมัครเราชนะใน ไลน์ แมน นะครับ ซึ่งผมพิมพ์ไปแล้วเนาะ เราก็เลื่อนลงมาครับ แล้วก็ดูลิงก์ที่เป็นของวงในนะครับ วงใน ดอท คอม เราคลิกเข้าไปครับ อ่า เขาบอกเปิดขั้นตอนรับออเดอร์คนละครึ่ง เราชนะเรารักกันบน ไลน์ แมน นะครับ พอหลังจากนั้นครับ เราเลื่อนลงมานะครับ เราก็จะเห็นว่าเงื่อนไขนะครับ ในการร่วมเข้าเข้าร่วมโครงการนะครับ ก็จะมีข้อหนึ่งบอกว่าเป็นร้านที่รับออเดอร์ ไลน์ แมน ด้วยวงในด้วยแอป อ่า ด้วยแอปพลิเคชัน Merchant App นะครับ แล้วก็ข้อสองนะครับ ร้านที่เข้าร่วมโครงการ ศูนย์บาท ค่าส่ง ศูนย์บาทเรียบร้อยแล้วนะครับ จ่าย จี พี ให้เขาเนาะ หรือว่าจ่ายเปอร์เซ็นต์ให้เขา ข้อสามนะครับ เป็นร้านที่เข้าโครงการคนละครึ่ง เราชนะเรารักกันกับทางร้านเรียบร้อย ทางร้านได้ใช้แอปหรือถุงเงินอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับนะ ถ้าสมมติว่าเราทำตามทุกอย่างข้อห้าเขาบอกอ่ะเริ่มลงทะเบียนได้เลย เรากดไปปุ๊บนะครับ ก็เข้าที่หน้าต่อไปนะครับ ก็จะมีแบบสอบถามมา เขาก็จะถามเราว่า ร้านของท่านเนี่ยร่วมกับเราชนะมสามสามหรือยัง เราถ้าสมมุติว่าเราเข้าแล้วนะครับ เรามีถุงเงินแล้วนะ แอปถุงเงินเราก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับปึ๊บ กดถัดไปครับ ต่อไปนะครับ เราก็เลื่อนลงมาอีก เขาก็จะถามว่า ร้านของคุณเนี่ยใช้แอปพลิเคชันของ Merchant อยู่หรือเปล่า เราก็บอกว่าใช้อยู่แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่ใช้นะครับ เราก็ไปโหลดมานะครับ ต้องไปโหลดมาก่อนนะครับ แล้วก็เขาถามว่าร้านคุณเนี่ยเข้าร่วมโครงการศูนย์บาทยัง จ่ายค่า จี พี หรือยัง อ่ะเราบอกว่าเข้าแล้วนะครับ เราคลิกเข้าไป โครงการนะครับ อ่าแล้วอีกอย่างนึงข้อคำถามอีกข้อหนึ่งนะครับ ต้องการให้ร้านอาหารของคุณนะครับ เข้าร่วมโครงการมสามสามเรารักกันบน ไลน์แมน หรือไม่นะครับ มันก็จะมีช้อยมาเนาะ ข้อแรกก็บอกว่าใช่ต้องการเข้าร่วมเราชนะบน ไลน์แมน ข้อที่สองก็ใช่เราต้องการเข้าร่วมเรารักกัน แต่ว่าเราเลือกข้อที่สามนะครับ เราเลือกทั้งสองนะครับ ทั้งเราชนะเรารักกันนะครับ แล้วก็ถัดไปอีกทีนึงครับ พอหลังจากนั้นนะครับ เขาจะมาบอกรายละเอียดนะครับ หรือว่าวิธีการนะครับ ในการใช้นะครับ ในการใช้ระบบเวลาลูกค้าเนี่ยมีออเดอร์เข้ามานะครับ ในระบบมีออเดอร์เข้ามาจากลูกค้าปุ๊บเขาจะบอกว่าเออต้องกดยังไง ดาวน์โหลดยังไง แคปหน้าจอยังไง ส่งให้ลูกค้ายังไงนะครับนะนะครับ พอเราเรียนรู้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็บอกว่ามารับทราบข้อมูลเข้าใจแล้วนะครับ เราก็ถัดไปนะครับ พอหลังจากนั้นครับ เขาก็จะมีบอกว่าเออวิธีการนะว่าคุณต้องทำยังไงบ้างนะครับ เราการ copy link เนาะ เราก็มีวิธีการอย่างนี้ copy link นะครับ เราก็ไปเข้านะครับที่แอปพลิเคชัน หรือว่าเว็บไซต์ของวงในนะครับ ซึ่งผมนี่โหลดแอปพลิเคชันของวงในมาแล้ว ผมคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ หาคำว่าแชร์นะครับ หาคำว่าแชร์ ปุ่มที่เป็นแชร์นะครับผม แชร์นะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย ปุ่มแชร์ ปุ่มแชร์อยู่ตรงไหน นี่ครับ แชร์อยู่ตรงนี้นะครับ แชร์อยู่ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าด้านบนนี้ก็น่าจะใช่ อ่า กดแชร์นะครับ แชร์ตัวไหนก็ได้ แล้วเราก็ copy นะครับ ก็มันก็จะเป็นการ copy link นะครับ แล้วกลับมาหน้าเดิมนะครับ แล้วเราก็วางลิงก์ตรงนี้ ฟึบ นะครับ แล้วพอหลังจากนั้นครับ เราก็กรอกชื่อร้านเราไปนะครับ เรากรอกชื่อร้านผมไป บ่าวเจียงใหม่นะครับ อ่า เบอร์โทรศัพท์ ก็เราก็กรอกเบอร์โทรศัพท์เราเรียกไปให้เรียบร้อย แล้วก็เลือกที่ตั้งจังหวัดปุ๊บ พอหลังจากนั้นเรากดส่งนะครับ กดส่งอะไรก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวกรอกให้ดู ส่งปุ๊บ เรียบร้อยครับ เขาบอกว่าคุณได้ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะ แค่นี้ครับ รอ ห้าถึงเจ็ด วันเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อกลับมา โอเคไหมครับ
เป็นยังไงบ้างครับกับ คลิปวิดีโอนี้นะครับที่แนะนำนะครับในการที่จะนำร้านออนไลน์ของท่านนะครับ เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเราชนะของหรือมสามสามนะครับของโครงการของรัฐเนาะยังไงเป็นเทคนิคง่ายๆครับ วันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะครับ และก็เข้ามาแนะนำในหัวข้อต่างๆนะครับ ผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ถ้ามีอะไรพูดคุยกันแนะนำได้ก็แนะนำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับขอฝากด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าท่านใดนะครับ อยากจะไปพูดคุยกันนะครับ ผมมีลิงก์ของเพจนะครับ Facebook ที่เป็นเพจเปิดร้านอาหารออนไลน์โดยไม่มีหน้าร้านนะครับ เพื่อเราจะสร้างกลุ่มเล็กๆนะครับ เพื่อไปสนทนาหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดนะครับ ในการทำร้านอาหารเนาะว่า เราต้องทำยังไงแล้วก็คุยคุยกันครับ เป็นแชทเล็กๆนะครับ ยังไงก็ขอฝากทุกๆคนณที่นี้ด้วยครับ พบกันใหม่ครับวันหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย